โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูล ตั้งเป้าให้เกิดการจัดการศึกษาตามแนวทางส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา สอดแทรกเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้ สอนให้ผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นคนดี มีจิตสำนึกสุจริต จึงมีการบูรณาการการเรียนรู้คู่คุณธรรม ผ่านสื่อโซเชียล ทางครูผู้สอนเล็งเห็นความสำคัญของการใช้สื่อโซเชียลในทางที่เป็นประโยชน์ ควบคู่กับการปลูกฝังลักษณะนิสัยของผู้เรียน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพฐ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ดังนั้นที่ครูผู้สอนได้เลือกผลิตหนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ภาพยนตร์สั้นสร้างสรรค์คนดี Best Movies Best Students Best Moral จุดเด่นของนวัตกรรมเป็นสื่อภาพยนตร์สั้นคุณธรรมออนไลน์ และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้คุณธรรมออนไลน์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์ของผู้เรียน ซึ่งมีสื่อโซเชียลมีเดียเป็นสื่อการเรียนรู้ ปัจจุบันสื่อโซเชียลหรือภาพยนตร์สั้นเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่บนโซเชียลมีเดีย และง่ายต่อการสืบค้น ที่ไหน เวลาใดก็ได้ และทุกสถานการณ์ และในช่วงนี้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สื่อภาพยนตร์สั้นคุณธรรม จึงเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ดีเยี่ยม ต่อการปรับรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ อีกทั้งนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถ้าได้ศึกษาหรือเห็นพฤติกรรมที่ดีผ่านภาพยนตร์สั้น จะทำให้เข้าใจง่ายและจดจำพฤติกรรม นำไปปฏิบัติได้อย่างยั่งยืน ที่จะอธิบายถึงพฤติกรรมด้านลบ ส่งเสริมพฤติกรรมด้านบวก ให้นักเรียนในขณะรับชม หรือภายหลังรับชมภาพยนตร์สั้น ให้เข้าใจได้ง่าย ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูล ได้รับรางวัลป๊อปปูล่าโหวตเหรียญทอง ระดับประเทศ สาขาภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรม สอง นักเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กหญิงกมลชนกกล้าหาญ ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต จากกระทรวงวัฒนธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ สอง เด็กหญิงสุภาพิษ อินโคกสูง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สาม เด็กหญิงจิดาภาจีนนอก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ ได้รับรางวัลเยาวชนต้นกล้าแห่งแผ่นดิน เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ เด็กหญิงศิลามาศพรามเอก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ ได้รับรางวัลไทยสมาร์ทชิลเดรน สาขาจิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า เด็กหญิงพัทยาพัทยโชติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ ได้รับรางวัลไทยสมาร์ทชิลเดรน สาขาจิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ภาพยนตร์สั้นสร้างสรรค์คนดี Best Movie Best Students Best Moral เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ด้านส่งเสริมพฤติกรรมผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม ปลูกฝังความซื่อสัตย์มีวินัยต่อต้านการทุจริตได้อย่างครบวงจร